ตุ้ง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 ไหน ไหน บอกอาการสิ เป็นยังไง ไหนดูสิ ไหนดูดิ เร็ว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  เร็ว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 
นอนนะ เอ๊ะ
<laughs> บอกอาการสิ ว่าเป็นยังไง ไหนบอกอาการสิ นี่มันโตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย ดูดิจากกางเกงใส่ไม่ได้อ่ะ จนใส่พอดีเลย ใช่ไหม โตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม ใช่เปล่า เอาไว้ นี่โฟนโตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม ใช่ไหม โตเป็นหนุ่มแล้วใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โตเป็นหนุ่มแล้วใช่ป่ะ <laughs> โตเป็นหนุ่มแล้ว ใคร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  ตุ้ม ไหนบอกอาการสิ